สวัสดีครับสบายดีสวัสดีเด้อมากับหม่อมซิโน่ครับพี่น้องป๊าดคนกันเพียกพี่ลำนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับวันนี้ดูครับ
แม่แม่อยู่ก็ตั้งรูปมา
โอ้โหหลั่งกันเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ดูนะครับ ภาพที่สวยงามมากครับผม
ตรงนี้นะตรงนี้ป้าเขาไม่ยอมป้า
โอ้โหคนดูครับ สวยจริงๆนะครับวันนี้ นะชน มาดูมุมนี้ครับ โอ้โหสีทองเหลืองอารามครับดูนักท่องเที่ยวนะ
เมนูปลาไก่เลย
ว้าว ดูหลั่งไหลกันมาไม่หยุดไม่หย่อนนะ อือหือ อ้าวคิดว่าหมดแล้วนะมาดูประตูทางเข้าครับ
มาถ่ายยักษ์ของเลยพวกกัน
บอกเลยครับดูภาพนี้ให้เต็มอิ่มกับบอมเลยครับสวยงาม
เขาสิปิดไหม
นี่คือบรรยากาศล่าสุด ไปเดี๋ยวออมพา เดินดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้วเนาะ จะปิดแล้วครับ
เดินแนวไปได้ไปถ้าเกิดตอนนี้คนมันหลายมันเข้าอย่างว่าเพราะมันมีเวลา แต่เสด็จไม่แรง
มาเป็นภาพที่ประทับใจมากครับเหมือนทองคำเลยนะครับเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม อยากให้พ่อแม่ได้มาสักครั้งหนึ่งเนาะในชีวิตครับ ถ้าจะชื่นใจจริงครับ ดูนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศร้อนแค่ไหนครับแต่ใจนักท่องเที่ยวร้อนกว่านะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โหครับ สวยงามอะไรป่านนี้ครับ มาดูมุมนี้ครับ โอ้โหครับ สวยครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ ดูภาพมุมนี้ครับ โอ้โห มาเด้อครับถ้าใครอยากเข้ามาเนาะปิดแล้วนะไม่มีโอกาสแล้วนะครับเข้าฟรีนะวันสุดท้ายวันที่สิบห้าวันสงกรานต์นะครับ เปิดให้เข้าฟรีเนาะไปะเดี๋ยวจะพาไปดูมุมนี้ ดูมุมนี้ครับอันนี้คือหอพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วเนาะนี่ หรือว่าพระราชวังเนาะสีทองเหลืองอร่ามครับ นี่คือนักท่องเที่ยวครับผม โอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวนะ มาเยือนมุมนี้ครับ มาดูฉากมุมนี้ครับมาดูมุมนี้ครับวัดพระแก้วน่าจะ ยังไม่เปิดให้เข้านะครับท่านผู้ชม ว้าว สีทองครับ ไปเดี๋ยวจะได้เดินกลับแล้วนะครับไปดูมุมนู้นเนาะ แล้วอ้อมก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้วเนาะ ก็ร้อนมากครับ ให้ชมบรรยากาศเต็มครับก็อย่าลืมเนาะขอคนละหนึ่งไลค์ครับนี่คือสงพระนะครับ โอ้โห ดูต่างชาติต่อคิวกันสงพระนะครับ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สวยครับผมดูยังไงก็สวยเนาะ นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ
拉鱼，顶了拉鱼。
好了好了，马上出去，现在走出去了，出去了，出去了。哦，乖乖乖。
我们想要拍照，这里可以拍的。哎，对对对，这个角度拍照漂亮的。
会在这个上卡吧，但是还能还能。
哎，这个是
หลังมาไม่หยุดไม่หย่อนครับ
金箔对吧？
啊，不是，
你不是黄金的，
那个是用那个金箔接上去，然后用那个玻璃
哎哎，这个玻璃贴。
ก็จะได้พาออกไปด้านนอกแล้วเนาะ ร้อนมากครับเดี๋ยวก็จะน่าจะปิดเริ่มปิดแล้วนะ
来，过这边，八仙铁万里。啊，
那这是我们啊那个呃。
นักท่องเที่ยวทอนอเยอะจริงๆครับ โอ้ มุมนี้ครับผมสวยงามมากครับนะเป็นเป็นหลั่งไหลกันไปถ่ายรูปครับ โอ้โหมาแบบ โอ้เห็นภาพที่อ่าประทับใจมากครับดูนักท่องเที่ยวนะ มุมลงก็มาแล้วครับ ตอนนี้นั่งพักผ่อนครับผม นู่นเดินเข้าไปนี่นะ ว่าสวยจริงๆนะครับนู่น โอ้โหไปดูมุมนี้ครับ มุมนี้ก็ไม่เยอะนะ มุมนี้สวยครับดู ล่าสุดนะ กว้างใหญ่ไพศาลครับ โอ้โห มาดูวันนี้ทั้งเต็มสองภาพเลยครับผม ปะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วเนาะ ก็จะได้อ่า ลาตามทุกคนลาทุกคนไปแล้วเนาะ
เออเพิ่มไล่อ่ะ
เอาอาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนครับ นี่ก็มีสองคลิปนะครับให้ดูแบบเต็มอิ่มเลยนะ นี่ก็เป็นศาลา พักครับข้างในก็จะเป็นภาพวาดรามเกียรติ์เนาะ อ๋ออาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ากลัวเห็นคนออกเยอะแล้วแต่ว่า มาดูมุมนี้ครับ โอ้โหสวยครับ ร้อนมากครับ โอ้โหครับดูมุมนี้นะ ดูนักท่องเที่ยวขึ้นไปดูด้านบนครับเยอะครับ ก็วันนี้บอมได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูในก็ต้นโพนะครับ มาแล้วครับนู่นนักท่องเที่ยวนะ โอ้โหครับ ดูครับมาแล้วเป็นกลุ่มมาแล้วครับ นักท่องเที่ยวนะ ป่ะเดี๋ยวมอบจะได้พาออกไปดูด้านนอกแล้วเนาะออกแล้วครับ ชมเต็มอิ่มแล้วนะสาธุนะครับใครดูคลิปนี้ก็ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่แล้วนะส่งท้ายปีเก่าวันสงกรานต์แล้วขึ้นปีใหม่ครับผม ขอให้ทุกคนชมคลิปนี้ก็อนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับร่ำรวยเงินทองเนาะ ไป โอเคครับบอมก็ได้มาอยู่ด้านนอกแล้วเนาะ คนเยอะจริงๆครับวันนี้ดูครับ โอ้โหเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะวันนี้คนเยอะครับ อ๋อ ดูครับผม โอ้โหหลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดปะอ๋อพาลงอุโมงค์ใต้ดินนะครับร้อนมากครับ ลงมาด้านล่างเป็นไงโอ้โหทุกคนดูนะ บอกเลยว่าคนเยอะครับ อืม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เยอะมากครับผม คึกคักจริงๆครับโอ้โห วันสงกรานต์วันสุดท้ายเข้ามาไหว้พระเสร็จแล้วก็เล่นสงกรานต์ต่อนะครับดูบรรยากาศ เยอะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube BAO AOM Channel ครับ ม่อมไอผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ คลิปนี้เก่ามาสวัสดีครับสำบายดี